หอมตัวเขาไปกินหอม
อืมแต่มันหอมมันนุ่ม
โอ้ยอุ้ยมันหายใจ
<giggles>
<laughs>
เป็นอะไร
มันหายเนาะ
หือ
มันโหมันโหแม่เนาะก็ย่อมกว่าแต่ว่าเรื่องของคนการน้ำก็มันโหเนาะไปยุดใจต่อไปมันบ่นำสีเลย
อาเป็นอะไร <giggles>
มันบ่นำสีเลย
เรียกแม่สิ ไหน เรียกแม่สิ
แม่เด้
แม่
อุ้ย
<chuckles>
ปล่อยแม่อุ้ย
ไหนเรียกแม่สิ
ก็ว่าเรียกแม่
แม่ แม
เรียก่ไม่เป็นแม่แต่ลูกแม่เร็ว
ไหนเรียกแม่สิ แม่
เรียกแม่แต่ละลูก
แม่
ทำไมไม่เรียก ร้องไหม ไปแย่พอเนี่ย
อืม แม่ ไหนเรียกแม่สิ แม่
แม่นะลูก
ไหนหนูลองเรียกใหม่สิ แม่
เรียกแต่ละลูก
แม่
พ่อบอก <laughs> พ่อว่าก็ยิ้มพ่อว่าก็ยิ้ม
<laughs> ไหนเรียก
โอ้ยหูก็แตกแล้วลูกไก่เอ้ย
โอ้ <laughs>
อืม
เรียกแม่
หูก็